บ้านนิ้งกุลสตรี อดีตนางเอกดังในยุค 90 ได้สามีดูแลดีจนคนทั้งประเทศอิจฉาค่ะ บ้านนิ้งกุลสตรี อดีตนางเอกดังในยุค 90 ในวัย 48 กะรัตค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ในยุค 90 เจ้าตัวดังมากๆ จากการเป็นอดีตนางเอกหนังภาพยนตร์ ซึ่งวันนี้นะคะ หลังจากที่เจ้าตัวออกจากวงการบันเทิงไป เจ้าตัวเองก็ไปประกอบอาชีพเป็นแอร์โฮสเตส ก่อนที่หลังจากนั้นเจ้าตัวจะมาพบว่าเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องทำให้ต้องเข้าออกที่โรงพยาบาลบ่อยมากค่ะ แต่ในความโชคร้ายนั้นก็มีความโชคดีอยู่ล่ะค่ะ นั่นก็คือสามีของเธอต้องบอกเลยว่าใครๆเห็นเนี่ยต่างอิจฉาตาร้อน เพราะว่าถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะเข้าออกที่โรงพยาบาลบ่อยครั้ง แต่คนที่ดูแลเธอดีมากๆนั่นก็คือสามีไม่เคยทิ้งหรือห่างหายไปไหนเลย เรียกได้ว่าเป็นบุญหล่นทับที่ดูแลความรักครั้งนี้ได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆละค่ะ ความรักทั้งคู่จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ